ครับ สวัสดีครับ ผมชัญพัฒน์สำราญใจนะครับผู้ซึ่ง เป็นผู้ที่ดูแลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของบริษัท World Class Innovation และผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกัน ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเลย นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่เราเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ World Plant สูตรไอออน เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพ นะครับ กับคู่หูเขาก็คือ World Plant ไคโตซานคู่นี้ครับ เป็นคู่ที่เกษตรกรในเมืองไทยเราตอนนี้ได้รับความนิยมสูงจริง ๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเขากัน ครับก่อนอื่นก่อนที่ผมจะพูดตรงนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านนึกภาพตามผมก่อนว่า วันนี้ถ้า เรามีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นต้นไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเภทชนิดไหนก็แล้วแต่ พืช ทุกชนิดต้องใช้รากในการดูดซึมอาหาร ทีนี้ปัญหา หรือสภาพของพืชอยู่ที่ อาหารที่อยู่ในดินมีให้เขาเพียงพอหรือเปล่า ถ้าต้นไม้ต้นนี้เขามีสภาพที่ไม่ปกติ ป่วยไม่ว่าจะเครียดจากแดดจากลมจากฝนหรือจากดินที่มีความเป็นกรดผ่านการใช้เคมีมาเยอะมากนะครับ การดูดซึมของรากเขาก็จะน้อยลง สภาพพืชก็จะ ไม่ดีครับโทรม นะทีนี้ วิธีการแก้ของเกษตรกรส่วนใหญ่ก็คือการใส่ปุ๋ยลงไปในดิน ซึ่งการดูดซึมของเขาไม่เป็นปกติเหมือนตอนสภาพที่แข็งแรง เราจะแก้ไขยังไง เราจะช่วยเขาแบบไหน นะครับ วันนี้เทคโนโลยีแบบนี้ที่ผมกำลังพูด ใช้นาโนเทคโนโลยีในการทำให้มัน เล็กลง เล็กลงถึงขนาดเป็นลักษณะของอิออน นะครับหรือไอออนนั่นเอง นะซึ่งทำให้สามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันที ลดการสูญเสียอย่างมหาศาล วันนี้ World Plant สูตรอีออนของเราตัวนี้เป็นสารเข้มข้นของกลุ่มของสารประกอบคาร์โบไฮเดรตซึ่งอยู่ในรูปของสารคีเลตคือการที่สามารถจับกับสารอาหารที่พืชต้องการได้ทุกชนิด นะครับ ลดการสูญเสีย เป็นอย่างมาก ทำไมผมต้องพูดแบบนี้ พืช ไม่ได้ต้องการธาตุอาหารทุกชนิดในปริมาณที่มากๆเลยแต่ละครั้ง นะพืชเขาต้องการครั้งละเล็กน้อยมาก นะแต่ต้องการให้ครบ แต่การให้ของเราทุกวันนี้ยังต้องพึ่งพาของการให้เคมีอยู่ พืชอาจจะอยู่ในพื้นที่ไหนก็ตาม ธาตุอาหารในแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน แต่พืชทุกชนิดต้องการธาตุอาหารเหมือนกันนะครับทำไมเขา ถึงต้องเป็นอย่างนั้นนั่นเป็นธรรมชาติของพืช แต่ถ้าพืช มีการดูดซึมได้น้อยลงวิธีการแก้ของเรามันต้องเป็นการแก้แบบการให้น้ำเกลือคนนะครับถ้าคนป่วยให้น้ำเกลือก็ฟื้นมีธาตุอาหารเข้าเส้นเลือดได้เมื่อพืชได้ธาตุอาหารครบถ้วนโดยที่เขาไม่ต้องดูดซึมเองเขาก็จะฟื้นตัวได้เร็วขึ้นธาตุอาหารได้ครบถ้วนจะทำให้เราสามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยทางดินลงไปได้กว่าครึ่งหนึ่งเลยเวิลด์ แพลนท์สูตรอิออนของเราทำไมมันถึงได้ผลดีกับพืชอย่างมากเพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่ามันเป็นสูตรอิออนมันเป็นประจุไฟฟ้าซึ่งสามารถซึมเข้าหาพืชได้ทันทีไม่ต้องรอพืชดูดซึมครับไม่ต้องรอพืชปากใบเปิดครับฉีดพ่นไปโดนใบโดนลำต้นปุ๊บซึมเข้าได้เลยถ้าเราฉีดพ่นไปแล้วเนี่ยครับครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฝนตกท่านไม่ต้องกลัวเลยมันซึมเข้าเรียบร้อยหมดแล้วครับไม่ต้องไปฉีดซ้ำเลยเวิลด์ แพลนท์สูตรอิออนช่วยทำให้พืชปรุงอาหารเพิ่มมากขึ้นหรือสังเคราะห์แสงเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะธาตุอาหารเขาเข้าสู่ห้องครัวหรือว่าใบเขาเร็วขึ้นเพราะเราฉีดพ่นเข้าทางใบได้เลยแล้วเขาไปกระตุ้นการทำงานให้ใบสังเคราะห์แสงส่งผ่านธาตุอาหารรากก็จะดูดซึมธาตุอาหารที่อยู่ในดินได้เร็วขึ้นเวลาที่เราใช้นะครับเราใช้ครั้งละน้อยๆฉีดพ่นทุก7วัน10วัน15วันในภาวะปกติพืชจะใช้รากดูดซึมขึ้นมาที่ใบแล้วค่อยปรุงอาหาร นะครับขั้นตอนนี้ใช้เวลาเยอะมากหลายวันเลยแต่ถ้าวันนี้เรานำธาตุอาหารที่พืชต้องการฉีดพ่นเข้าหาห้องครัวเขาเลยหรือใบเลยพืชก็จะปรุงอาหารหรือสังเคราะห์แสงได้ทันทีเลยดังนั้นการให้ทางใบจะเป็นวิธีทางแก้ที่ทำให้พืช แข็งแรงเร็ว ปรุงอาหารมากขึ้นสร้างผลผลิตที่ดีมากขึ้น ได้อย่างชัดเจนพืชหลายๆชนิดเมื่อเขาแข็งแรงโรคภัยก็ไม่มาก้ำกายครับเปรียบเหมือนคนที่แข็งแรงนะครับ อากาศเปลี่ยนเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนที่อ่อนแออากาศเปลี่ยนเล็กน้อยปุ๊บเป็นหวัดเลย สภาพเดียวกันครับพืชถ้าได้สารอาหารครบถ้วนเขาก็จะแข็งแรง นะครับพืชบางชนิดสามารถที่จะส่งกลิ่นออกมาป้องกันแมลงด้วยตัวเองได้ด้วยหลักการสำคัญหรือว่าคุณค่าสำคัญของ World Plant สูตรอิออนของเราคือเขาสามารถที่จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้อย่างครบถ้วนนะครับพืชต้องการธาตุอาหารกี่ชนิดนะครับ World Plant สูตรอิออนของเรานะครับสามารถเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชได้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุอาหารหลักนะครับ NPK ซึ่งเรารู้จักกันแล้วไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียม หรือธาตุอาหารรองแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน นะครับรวมไปถึงจุลธาตุหรือธาตุอาหารเสริมที่มีความสัมพันธ์กับพืชไม่แพ้กัน นะครับอีก7ชนิดไม่ว่าจะเป็นเหล็กสังกะสีทองแดงแมงกานีสโบรอนโมลิบดีนัมหรือคลอรีน พวกนี้เราครบถ้วนหมด เวิลด์ แพลนท์สูตรอิออนของเราสามารถทำให้พืชแข็งแรงได้ทำให้ดินมีสภาพที่ดีขึ้นร่วนซุยโปร่งมีโครงสร้างที่ดีรากก็สามารถเจริญเติบโตได้อย่างเร็วเวิลด์ แพลนท์ของเรานะครับ ขนาดในการใช้เรามีอยู่แค่ 2 ขนาดเท่านั้นเอง แบบที่ 1 ก็คือใช้ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนะครับช้อนที่เราพูดถึงแบบนี้นะครับไม่ใช่ช้อนกินข้าวไม่ใช่ช้อนกาแฟไม่ใช่ช้อนแบบนั้นให้ใช้ช้อนแบบนี้ครับ1ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรนี้ใช้กับพืชที่ลักษณะก็คือพืชประเภทล้มลุกนะครับพืชใบบาง พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับ พืชเล็ก ๆ ต่างๆ เราใช้แค่ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ในซองนี้นะครับลักษณะผงก็จะเป็นผงดำๆแบบนี้ แล้ว World Plant สูตรอีออนของเราซองนี้ขนาด 25 กรัม สามารถใช้ช้อนตัวนี้ตักได้ถึง 100 ช้อนครับ โอ้โห เป็นไงครับ 100 ช้อน แสดงว่าถ้าเรานำไปใช้กับพืช ประเภทแรกที่ผมบอกก็คือพืชล้มลุก พืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ซองนี้เขาจะใช้น้ำได้ถึง 2,000 ลิตรครับ แล้วสามารถเพิ่มธาตุอาหารได้ครบถ้วนลดการสูญเสียได้เยอะ ท่านไม่ต้องไปกลัวเลยครับ เพราะเราให้อาหารพืชทางใบ เราฉีดพ่นให้โดนใบโดนลำต้นซะ ถ้าต้นไหนสูงเราฉีดพ่นไม่ถึง ฉีดเข้าลำต้นเขาเลยครับ ฉีดเข้าส่วนที่เป็นของพืชเขาเลย เขาจะซึมเข้าได้เอง ท่านฉีดเร็วท่านได้พื้นที่เยอะ ท่านฉีดบางๆเลยครับ เป็นควันเลยครับ ให้ฟุ้งๆเลยครับ ไม่ต้องฉีดพ่นเป็นน้ำครับ ให้เป็นควันเป็นฟุ้งๆเลย แล้วก็เดินให้เร็ว เดินผ่านฟูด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 นะครับ ท่านจะได้พื้นที่เยอะ ท่านจะได้จำนวนต้นเยอะขึ้น ส่วนขนาดที่2นะครับ นั่นคือเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวครับ นั่นคือ 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร ใช้กับพืชประเภทพืชยืนต้น พืชใบหนา พืชเศรษฐกิจทั้งหลายแหล่ พืชไร่พืชสวน 1 ซองนี้ตักได้ 100 ช้อน ซองนี้ท่านใช้น้ำได้ถึง 1,000 ลิตรครับ แนะนำให้ใช้แค่นี้ครับ ถ้าพืชไหนที่เราไม่มั่นใจว่าอยู่ในประเภทไหน 1 หรือ 2 ที่ผมพูดไป ให้เราใช้แค่ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรพอ ถ้าประเภทไหนไม่มั่นใจนะครับ ให้ใช้แค่ 1 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรพอ แล้วใช้ไปนะครับ ใช้ไป 7 วันครั้ง 10 วันครั้ง 15 วันครั้งได้หมดเลย แต่ถ้าท่านตักแล้วเหลือท่านพับซองเก็บอยู่เป็นผงเนี่ยอยู่ได้เป็นหลายปีครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะหมดอายุง่ายๆนะแต่ถ้าผสมน้ำแล้วใช้ให้หมด หรือถ้าท่านบอกว่าเอาไปฉีดพ่นทางดินได้ไหมราดโคนต้นไว้โอ้โหยิ่งดีใหญ่เลยครับ เพราะเขาจะช่วยแปลงสารอาหารช่วยจับของสารอาหารที่อยู่ในดิน แล้วทำให้พืชดูดซึมได้ง่ายขึ้นนำไปใช้ได้ง่าย นำไปใช้ได้ทันที นะครับเพิ่มความเป็นประโยชน์ของธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินได้เร็วขึ้น กระตุ้นรากใหม่ให้เจริญเติบโตงอกงามได้ไวขึ้น แล้วดูดซึมธาตุอาหารได้ดีขึ้น เชื่อมอนุภาคของดินให้มีโครงสร้างที่ดีนะครับมีรูพุนรากก็เจริญเติบโตได้ดี ผมอยากให้ท่านดูการละลายตัวของผงเวิลด์ แพลนท์สูตรอีออนของเรา ผมจะตักมานะครับปลายช้อนนิดเดียวเองดูนะครับ ผมเทลงไปไงครับเห็นไหมครับค่อยๆละลายตัวค่อยๆโรยตัวละลายลงไปเลย นี่ยืนยันลักษณะของการเป็นอนุภาคที่เราเรียกกันอยู่เสมอว่าเป็นสูตรอีออนผ่านเทคโนโลยีนาโนที่มัน มันทำให้เล็กลงมากดูนะครับผมไม่เขย่าครับผมแค่พลิกขวดนะพลิกขวดขึ้นแล้วก็พลิกขวดลงแค่นี้เป็นไงครับกระจายทั่วแล้วครับไม่มีตะกอนไม่มีอะไรให้เห็นเลยว่ามันไวมากมันเร็วมากแล้วท่านพิสูจน์กินได้ ดมไม่มีกลิ่นอะไรทั้งสิ้นนะครับและผมขอยืนยันเวิลด์แพลนท์สูตรอิออนของเราเป็นชีวภาพจริงๆฉีดพ่นไม่ต้องปิดหน้าปิดตาครับดูนะครับ ทานน้ำให้ท่านดูครับ ผมลงพื้นที่มาพิสูจน์ตรงนี้ 6-7 ปีแล้ว ให้กับพืชทุกชนิดที่เราเจอ แล้วการันตีผลและการันตีความพอใจว่าถ้าใช้แล้วไม่ดีจริงอย่างที่ผมพูดพืชไม่แสดงออกอย่างที่พูด เอาซองมาคืน คืนเงินให้เต็มจำนวน นี่รับประกันความพอใจกันครับแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ World Plant สูตรอิออนของเรานี่เป็นสูตรที่เรา มีคิดค้นขึ้นมาเองไม่ได้เอาสูตรของชาวบ้านมาทำนะครับเป็นสูตรที่เราปรับปรุงมาตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมานะครับและวัตถุดิบหลักๆของเรานะครับนำเข้าจากอิสราเอล แล้วเอามา mix ในเมืองไทยเราแล้วเป็นสูตรของเราเองซึ่ง มีนักวิชาการมีด็อกเตอร์ที่คิดค้นสูตรนี้ให้เราไม่ได้พูดมาลอยๆครับ วันนี้ World Class Innovation เราส่ง ตรวจกับห้องแลบกลางที่กรมวิชาการเกษตรแล้วเรามีใบ test report ยืนยันว่าของเรามี สารอาหารมีอะไรแบบไหนอย่างไรนะครับอยากให้เกษตรกรได้ ใช้ของดีราคาถูกจริงๆ ทีนี้เรามาดูเรื่อง World Plant ไคโตซานมี2แบบนี่คือแบบผงอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบน้ำนะใครสะดวกใช้แบบไหนใช้ได้เลยไคโตซานของเราเป็นไคโตซานที่อยู่ในรูปแบบของโอลิโกเมอร์ไคโตซานคือการต่อตัวของเขาจะสั้นแล้วเล็กแล้วพืชสามารถดูดซึมได้ง่ายได้เร็ว World Plant ไคโตซานของเราใช้ 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าเขาจับคู่กันจะลงตัวพอดีเลยถ้าเป็นพืชเล็กเนี่ยคู่นี้ก็จะได้น้ำ 2,000 ลิตรพอดีแต่ถ้าเป็นพืชใหญ่พืชยืนต้นพืชเศรษฐกิจคู่นี้ก็จะได้น้ำ 1,000 ลิตรพอดีเวอร์แพนสูตรอิออนผสมแล้วใช้ให้หมดภายใน 24 ชั่วโมงแต่เวอร์แพนไคโตซานของเราผสมน้ำ ทิ้งไว้เลยวางไว้ได้เลยครับไปใช้เมื่อไหร่ก็ไปใช้เมื่อนั้นผสมทิ้งไว้นานยิ่งนานยิ่งดีหน้าที่หลักๆของไคโตซานที่เป็นไคโตซานจริงๆเขาสามารถช่วยปรับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำแล้วก็ดิน ได้ดีจากที่เป็นกรดเยอะก็ปรับให้มาอยู่โซนกลางๆจากที่เป็นด่างเยอะก็ปรับให้มาอยู่เป็นโซนกลางๆหน้าที่ที่2ก็คือ เขาจะยับยั้งเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสได้หลายๆชนิดเลยพืชท่านมีอาการที่เป็นเชื้อราขึ้น นะครับเยอะๆท่านลองเอาไคโตซานเราผสมเข้มๆแล้วเอาใส่ฟอกกี้นะครับแล้วไปฉีดใส่ตรงที่เป็นเชื้อราเลยแล้วท่านจะเห็นความมหัศจรรย์ทีนี้หน้าที่ที่3ของไคโตซานที่ดีหรือเวิลด์แพลนท์ไคโตซานของเราคือ ช่วยกระตุ้นให้ รากเก่าของพืช กินอาหารเก่งขึ้นหรือมากขึ้นนั่นเอง โอ้โหเป็นไงครับธาตุอาหารที่ตกค้างอยู่ในดินที่พืชไม่สามารถดูดซึมได้ เวิลด์ แพลนท์ไคโตซานจะไปช่วยกระตุ้นให้รากของพืชมีการดูดซึมดีขึ้นอย่างชัดเจนหรือแม้แต่การกระตุ้นหรือการเพิ่มให้พืชสามารถสร้างภูมิต้านทานของโรคได้ดีขึ้นหรือพูดง่ายๆครับพืชแข็งแรงมากขึ้นนะครับคู่นี้ท่านจะนำไปใช้แช่เมล็ดพันธุ์ก็ได้เพื่อทำให้ต้นกล้าที่เกิดขึ้นมาแข็งแรงเร็วเจริญเติบโตได้เร็วแช่ 24-30 ชั่วโมงพอละ ถ้าท่านใดที่แช่ข้าวนะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว แต่ถ้าท่านใดที่เอาเมล็ดพันธุ์ข้าวไปแช่ในแม่น้ำ ท่านไม่ต้องเอาคู่นี้ไป โรยใส่แม่น้ำนะครับท่านแช่ตามปกติของท่านแล้ววันไหนที่ท่านจะเอาขึ้นมาผึ่งเนี่ย นะท่านเอายกขึ้นมาแล้วท่านค่อยผสมคู่นี้ ราดลงไป แต่ถ้าใครมีบ่อแช่เราแช่เลยนะครับ1ช้อนต่อน้ำ20 ลิตรท่อนพันมันแช่ครึ่งชั่วโมงครับ แช่แล้วยกขึ้นเมล็ดพันธุ์เปลือกแข็งแช่ข้ามคืนถ้าเมล็ดพันธุ์ที่เปลือกอ่อนแช่ประมาณ10 นาที15 นาทีพอแล้วใช้แล้ว ไม่ต้องรอใครบอกครับ รอต้นไม้ท่านบอกว่ามันจริงไหมที่ผมพูดความนิยมของพืชของกลุ่มของเกษตรกรตอนนี้เริ่ม เยอะมากๆ เพราะเขารู้แล้วว่าใช้แล้วลดต้นทุนแล้วเพิ่มผลผลิตจริงๆไม่มีสารพิษตกค้าง ทำให้ท่าน มีอายุที่ยืนยาวดีขึ้นไม่ต้องกลัวลูกหลานแถวบ้านจะ มีปัญหาสุขภาพจากการใช้เคมี ลดการใช้เคมีลงครับ ทุกวันนี้ เราสามารถกลับมาเป็น เกษตรที่ดีได้ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเคมีทุกชนิดใช้คู่นี้ ลดอัตราการใช้เคมีลง นะครับท่านที่ทำ พืชผักผลไม้ยังมีโอกาสที่จะส่งออกได้อีกเพราะถ้าท่านมีเคมีท่านก็ ส่งออกไม่ได้แล้วฉีดพ่นไปแล้ววันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้อยากเก็บขายเก็บได้เลยอยากเก็บไปไม่สุดเก็บได้เลย ว่ามันมีเคมีมีสารพิษตกค้างไหมนะครับความชัดเจนของเราเพราะฉะนั้นฝากไว้ครับคู่หูมหัศจรรย์คู่นี้ครับ World Plant สูตรอีออนกับ World Plant ไคโตซาน ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
คุกคาม ดินดีสวยงามใช้เวิลด์แพลนรวยทันใจ เร่งรากเร่งใบให้ลำต้น เร่งดอกออกผลเพิ่มกำไร เสริมภูมิต้านทานป้องกันโรคภัย